สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มมื้อนี้ถือว่าเป็นคอกที่ถือว่าคอกใหม่เลยนะครับผมกับบ่เคยมาคอกเพิ่นมื้อนี้ก็ มีโอกาสนะครับพี่เพิ่นทักทายไปทางเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาก็เลยได้พูดคุยกันเพิ่นว่ามี งัวสาวงัวแม่ลูกงามๆอยากเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องผู้ติดตามอยากได้งัวแม่สาวงามๆไปเลี้ยงหรือว่าแม่ลูกเกรด เอเกรดพรีเมียมก็ได้ครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับผู้มักสายลูกผสมเอาไปตีเอฟก็ได้ครับพี่น้องมื้อนี้ มีจักโตนั่นเดี๋ยวไปทักทายกับเจ้าของเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับคุณพี่
ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่น กับครูบาอาจารย์นะครับ
ครับผม
พ่อนงไก่ย่างวาปีครับแล้วก็น้าตู่แห่งโชคนิรันดร์ฟาร์มครับที่ให้ความรู้ และประสบการณ์ในเรื่องบราห์มันลูกผสมครับผม
ครับผม
ผมนายธีรุจันทแสงครับชื่อเล่นชื่อเสี่ยไก่ครับ
ครับผม เอา
ฟาร์มวัวผสม BTG ครับผมวัวงามครับผม
ครับผมอยู่บ้านใดก็ครับ
บ้านดอนสันติครับตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม มื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ้ง มีหลายตัวนะครับเนาะนะครับสำหรับผู้สนใจเดี๋ยวเบอร์โทรที่อยู่นะครับผมขึ้นให้ครับพี่น้องนะครับผมเบอร์ได้ก็ครับเบอร์โทร
0833 ตัว
ครับผม
42214 ครับ
สำหรับผู้หางัวสาวตัวนี้พ่อได้ตีเอฟนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้พ่อได้ตีเอฟเป็นลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาว KF68 ครับ
KF68 นะครับผม
กาเลตครับผม
เจ้ากาเลตนะครับผมขอเบิ้งใบจังน้อยนะครับ
ครับ
กาเลต KF68 ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผม กาเลต KF68 นะครับใบหลอดมีครบผสมวันที่23กุมภาพันธ์64ครับพี่น้องนะครับวันผสมคลอดกับ11พฤศจิกา64ครับพี่น้องอันนี้อายุก็อยู่ประมาณ
วัว
8 เดือน
ครับผม
นะครับผม8 เดือนส่วนสูงอยู่ร้อยประมาณเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ครับ
130ครับ
130ครับพี่น้องแม่แรกแม่สาวแล้วพี่น้องอันนี้ลูกกาเลต KF68 นะครับผมเบิ้งหน้าตรงเพิ่นจักหน่อยนะครับ หลายไปนี่แหละครับราคาเปิดไว้บัดนี้แม่นี่
69ครับผม
60,000กับอีก9,000ครับพี่น้องงัวแม่สาวลูก68ครับพี่น้องตัวที่แรกนะครับผม
ครับต่อรองได้ครับแล้วก็มีรถรับส่งครับผม
ต่อรองได้มีรถรับส่งเนาะนะครับ
ครับผม
การขนส่งจังคุยระยะทางกับเพิ่นเอาแล้วพี่น้องไกลๆเพิ่นก็ ปกติช่วงนี้ก็อยู่ กิโลละ15ถึง17 บาทประมาณนี้นะครับผมการขนส่งเดี๋ยวแม่ที่2เราไปเบิ่งลูก
ครับผม
KF เพื่อกันครับพี่น้องนะครับตัวที่2เป็นลูก KF68 ครับพี่น้องนะครับตัวที่2ตัวนี้เพิ่งเฮ็ดเขาใกล้จะหายแล้วพี่น้องนะครับผมจับสเก็ตแล้วตัวนี้ก็ลูกสาว68เนาะครับเนาะอันนี้ก็ลูก 68ด้วยครับพี่น้อง
ครับผมกาเลต 68ครับ
เกิดเดือน ธันวา64นะครับตัวนี้ก็จะเข้า7 เดือน
7 เดือนครับ
นะครับผมส่วนสูงก็130บวกอยู่นะครับเนาะ
ครับ130ครับผม
130บวกอยู่พี่น้องเบิ่ง
วัดจริงแล้วครับ
ทางท้ายเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ลูก68ได้ครับพี่น้องนะครับเอาจับโยงยืน ให้ทายชัดๆจักหน้อยครับพี่น้องตัวนี้ลำยาวเส้นหลังตรงนะครับชีดกระชับดี นะครับติดโบดแผลเขาก็ใกล้หายแล้วครับพี่น้องเป็นหูสั่นเป็นลูกผสมบรามันเด้อครับพี่น้องหลายไปไหนแล้วครับอาที่นี่ตัวที่2
ตัวนี้เปิด89ครับ
80,000กับอีก 9,000 บาท
9,000 ครับผม
นะครับ เป็นงัวแม่สาว7 เดือนเองนะครับพี่น้องนะครับ7 เดือน
ครับเหมือนเดิมครับต่อรองได้ครับผม มีรถรับส่งให้ครับ
บ่มีตำหนินมกับบ่มีติงเนาะครับเนาะ
ไม่มีครับผม
นมกับบ่มีติงนะครับ เอานะครับสาวหน่อยนี่ก็ ลูก31นะพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งได้ละเอียดกับแม่เพิ่นนะครับเอาจะถ่ายคลิปต่อไปเป็นแม่สาวตัวที่3นะครับเนาะ
ครับผมลูกซูเปอร์เอ็กครับได้ 12 เดือนครับ
สำหรับผู้ มี FC ทักมาทางเพจนะครับว่ากำลังหาลูกซูเปอร์เอ็ก
อ๋อครับนี่เลยครับ
เอานะครับผมอันนี้ กูกำลังหาลูกซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องนะครับเพิ่นมีแบงครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาวซูเปอร์เอ็ก
ครับ
จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
12 เดือนครับผม
12 เดือนตัวนี้เพิ่นได้จด F เด้อพี่น้องเอาไปตี F สตาร์ทเป็น F1 เป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกพี่น้องได้นะครับ พี่น้อง ครับนารับติดโวดดีลูกสาวเจ้าซูเปอร์เอ็กนะครับของโชควาสนาฟาร์ม
ซูเปอร์เอ็กครับผม ครับ
ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ตัวนี้วัดแล้ว134ครับ
134นะครับผมมีใบมีหลอดให้ครบด้วยครับพี่น้อง
ครบครับผม
หนาลึกลำโตสี่เหลี่ยมผืนผ่าครับพี่น้อง นะครับเอามัดกล้ามเนื้อ ไทยนะครับใหญ่ดีนะครับคอขาหลัง ตั้งดีงามครับพี่น้อง อันนี้ แม่บอกแม่พันธุ์นี่รับรองเด็ดครับพี่น้องตัวนี้ ผลงานเจ้าซูเปอร์เอกครับพี่น้องสำหรับผู้มักเส้นหลังนะครับตรงๆหนาลึกนะครับท้ายกว้างๆหลายไปได้ครับพี่น้องมักน้ำตัวนี้
ผมเปิดอยู่ที่ 110,000 บาทครับ
110,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ เอาโทรมาก่อนได้ก่อนได้พี่น้องสำหรับผู้หาพันธุกรรมเจ้าซูเปอร์เอก ถามทางเพจมาหลายนะครับผมโดนๆพ่อเทือครับพี่น้องหลายท่านก็มีลูกซูเปอร์เอกอยู่กับเก็บเป็นต่อยอดพันธุกรรมของคุณพี่เพิ่นว่าขั้นพี่ผู้มักน้ำอยากเอาไปต่อยอดพันธุกรรมกับทักเพิ่นมาได้สำหรับเจ้าซูเปอร์เอกนะครับผลงานนี่การันตีนะครับผมหลายท่านผสมไว้คอกไว้ฟาร์มถือว่าประทับใจแห้งนะครับเก็บไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับแต่อยู่นี่เพิ่นขั้นอยากได้น้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็อยากแบ่งให้พี่น้องผู้มีใจอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ลูกผสมบรามันบ้านเฮานะครับกับผลงานพอนอกเจ้า DB หรือ จากฟาร์ม DB ครับพี่น้องซูเปอร์เอ็กนะครับผมเอา110,000เนาะ
ครับผม ลูกผสมที่ถ่ายไปทั้ง3ตัวนะครับแม่บล็อกนี่จะสูง153ทุกตัวครับแม่พันธุ์ครับผม
แม่พันธุ์ก็คือเกิดจากแม่ที่สูง 153นะครับอันนี้คือเฮามองว่ารับรองสูงใหญ่แน่นอนนะครับเนาะ
ครับ ขึ้นทุกตัวครับ ครับผม
เพราะว่าเฮาใส่บรามันก็เติมเนื้อเข้าไปเอาต่อไปเบิ้งแม่ลูกนะครับเดี๋ยวเพิ่นเอาลูกมาให้เบิ้งได้ลูกมาให้พี่ครับพี่อันนี้แม่ลูกครับพี่น้องลูกสาวพ่อได้ก็ครับนี่โอ้ยงามแต่พี่น้องนอกตั้ง
KF31 ครับ
KF31 นะครับ ลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะครับนี่
ตัวที่ 2 ครับผม
อันนี้ลูกตัวที่2เด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งใบจังน้อยนะครับ
ครับผม
ลูก KF31 เด้อพี่น้องใบหลอดมีครบเกิดเดือนกรกฎาคม65ครับพี่น้องสิเข้าเดือนเนาะครับเนาะ
ครับกำลังจะเข้าเดือนครับผม
แล้วกำลังจะเข้าเดือนครับพี่น้องเอาคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจนะครับลูกแรกแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่สูง 153 ครับ
แม่สูง
จริงครับ
153ครับพี่น้องหางเง่าจนลากพื้นครับพี่น้องนะครับอันนี้สำหรับผู้มักหัวหางเง่าๆนะครับท้ายกว้างเอานะครับไล่ไปได้แล้วครับแม่ลูกบาทที่นี่
เปิดอยู่ที่ 149,000 บาทครับ
140,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้องครับแม่สูงใหญ่153ลูกสีแดงเข้มเม็ดบักขามเลยครับพี่น้องเอาลูกบ้านเห็ดเขาด้วยครับพี่น้องเอาไปเห็ดเอานะครับสำหรับผู้อยากได้ก็ทักทายเพิ่นมาได้นะครับ149,000ราคานี้ยังต่อรองได้อีกครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆเจ้า KF31 แม่เพิ่นก็ถือว่างามครับพี่น้องแม่สดลูกก็สวยนะครับเบิ่งโครงสร้างแม่หนาลึกนะครับผมนมก็งามครับพี่น้องชีดลางก็กระชับเอาคู่นี้มักกระทักมาได้มาเบิ่งตัวจริงในบ้านได้ก็ครับ
บ้านดอนสันติตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยครับ
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทร 08 333 42214 ครับ
นะครับทักมาพี่ยังก็ครับผม
ผมชื่อเสียไก่ครับผม
พี่ไก่นะครับผมทักเพิ่นมาได้มักเมียสาว3โตหรือมักเมียลูกนะครับโอ้แม่ลูกงามๆนี่ผมกับมักแห้งนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งลูกเพิ่นต้องกระจับดีสีก็ได้นะครับโครงสร้างมาดีสีแดงเข้มนะครับเอามื้อนี้ขอบคุณพี่ไก่หลายนะครับผมเปิดราคาหน้าคอหน้าฟาร์ม EP แรกของคอกอ้ายเพิ่นนะครับมาเยี่ยมมาชมพาพี่พาน้องมาเบิ่งมักอยากได้น้ำเพิ่นทักทายเพิ่นมาทางเฟซไลน์กับเบอร์นี้บ่ครับ
ใช่ครับ
add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
เฟซบุ๊กก็ชื่อว่า
นายธีรวุฒิจันทแสงครับ
ธีรวุฒิจันทแสงครับพี่น้อง add เพิ่นมาได้
ครับ ใช้ไลน์ KAI 1014 และ KAI 8035 ครับ
นะครับ add ไลน์เพิ่นมาได้นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่ไก่หลายนะครับผมงัวดีมีคุณภาพนะครับ EP แรกหวังว่าจะมี EP หน้าๆถ้าเพิ่นมีชุดใหม่เข้ามาเดี๋ยวมาเยี่ยมเพิ่นใหม่ครับพี่น้องนะครับผมจากลาไปสำนีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ